ไปติดตาม อาจารย์ป๋อง นักคำนวณ อาจารย์แม่นะครับ
เลขแม่ไม่เคยพลาด
แม่ไม่เคยพลาดนะครับคำนวณแม่ของสลาก
เหนื่อยไหมครับบ่าวอีสาน วันนี้เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
ต้องสู้ต่อไปเพื่อ FC เนาะ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานเราทุกท่านนะครับวันนี้เราเดินทางกันทั้งวันนะครับผมนะครับนะครับ นะครับผม ไป หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ชม
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วครับไล่แล้วครับรถผู้ขับรถกระเด็น
ปวดหลังอีกต่างหาก
ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วเด้อนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของลุงป๋องเลขอาจารย์แม่นะครับ จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับก็ให้ รับชมไปอันนี้นะครับเด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับผมถ้าหากว่าชอบก็นำไปวิเคราะห์นะครับตรงใจกับท่านผู้ชมตัวใดก็ อันนี้มึงมาหอดแล้วครับ ลุงป๋องเป็น ขายแผงลอตเตอรี่อยู่ที่ ปั๊มน้ำมันเนี่ย
เป็นขายลอตเตอรี่ไม่ใช่ขายแผง
เป็นขายลอตเตอรี่ ขายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่
ขายฉลากกินแบ่งรัฐบาล
ขายสลาก
หยับไปเลยหยับไปเลยครับ
ไม่ใช่ขายแผง
นั่นไงโคลงโคลงไปเลยโอ้ยเขาช่องสายจอยบ่ได้ซ้ำนะครับผมท่านใดเข้ามาแล้วหนึ่งไหลหนึ่งแซ่เด้อครับผม
เข้าใจ เข้าตรงไหนดี
นี่เด้
ไม่ได้
เดี๋ยวเอามาเขาบอกว่าเขาจะมาหน่อย
โอ้ผมครับ บุญนะครับผมป้อม อันนี้ของลุงป๋องโอ้ลุงป๋องเราอยู่พอดีครับผมนะครับผม มาหอดมาถึงแล้วครับ โอ้ เฮ้าของน้ำตัวนี้บ่าวอีสาน บ่าวอีสานของน้ำบ่นั่นน่ะของน้ำสีแดงน่ะ
บ่ ผู้หญิงตน
เอาผู้หญิงดิ
ตอนนี้เราไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดทางยุทธเข้าไปที่ตรงนี้
ไปพี่น้องครับผม ไปพอดีลุงป๋องกัน โอ้ลุงป๋องอยู่พอดี
ครับสวัสดีเป็นทางการครับ
ครับลุงป๋องสวัสดีครับ
ทุกคนนะครับ เดี๋ยวขอฝากไว้เลย ผมก็จะฝากเหมือนกันครับ
เราเนาะ
2 พัก 1
<laughs> 2 พัก 1บิน2 งวดพักงวดหนึ่งนะครับอยู่ตามสไตล์เรานะครับอยู่ไหนนั้น แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวไป นะครับก็ เป็นรูปปูนะวันนี้ FC น่าจะแปลเป็นแล้วล่ะนามพระราชทานพันธุ์พืชสัตว์ปูทูลกระหม่อม ปูทูลกระหม่อมนะครับบ้านเฮาเอิ้นปูแป้งอีสานภาษา
โอ้ปู
ปูกระหม่อม
สารคาม
ทุกกระหม่อม
ผู้คิดสีบอกลุงปองเนี่ย
ปูพระเทพบ่ถ้าปูทุนกระหม่อม
ใช่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์นะ
โอ้ปูพระเทพปูพระเทพ
บ้านลาวเฮาเอิ้น
ปูแป้ง
ผมว่ากำลังว่าจะเลี้ยงพอดีเลยนี่
หนึ่งเห็นนะ
ตามภูเขาเนี่ยเนาะ
ไม่หลอกนะ8มาอีกรอบปู2 ตัวต้องมา1 ตัว8ต้องมาอีก1 ตัว ก็ก้อนหินแล้วผมก็ตีเป็น9แล้วล่ะ ก้ามปู ก้อนหินไม่กล้า ไม่6ก็9ครับแล้วพอดีมีก้ามปูด้วย2อัน ก้ามปูด้วย2อันก็ น่าจะเป็น8นะเด่นแล้วแต่ ที่เขาไปทำที่ให้เราเห็นชัดคือคู่กับฟ้า มันเคยมีอยู่งวดหนึ่งที่คู่กับฟ้า5ก็มาเป็น5อะไรน้องงวดนั้น58มั้ง
ครับ
จำไม่ผิด ฟ้าคู่กับอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้58มัน ฟ้านี่จะเป็นเลข5อยู่แล้วล่ะ ป่าก็8เนี่ยคง8คงน่าจะมาอีกรอบหนึ่ง มาแค่ตัวหนึ่งหรือมา2ตัวหรือเปล่าเบิ้ลหน้าหรือเปล่าแบบนี้นะ
อืมครับ
เป็นไปได้แล้วจะมี จุดเล็กๆน้อยๆคือปู1ตัวเขาโชว์ขาเกือบเต็มพิกัดแล้ว แต่อีก1ตัวเขาจะโชว์ขาแค่ฝ่ายเดียว
อืม
ฝ่ายเดียวคำว่าปูคือมี8ขาเนาะ2 ก้าม 8ขา
ปูแปด
ขาเขาจะมี4ขาแล้วนี่ก็โชว์ขาหนึ่งก็ผมเลยแปลไปตามนั้นเลย
ครับ
นะครับเบื้องต้นปู2ตัว ปูก็8ขาก็5มีปูโชว์4ขา แล้วก็ก้ามปูผมก็ตีเป็น9ก็ได้เป็น6ก็ได้รวมกับก้อนหินเป็น9 9กับ6ตัวเดียวกันก็แล้วผมก็นั่งไล่ทางไปก็2ตัวบน1ทางก็น่าจะมีอยู่ประมาณ5เป้า4เป้า4เป้า4ตัวนะครับ อยู่ประมาณ4ตัว นะครับ
ครับ
4ตัวนะครับ
สี่ตัว
นี่เราแปลปกไปแล้ว
ไหนดูหน่อยสี่ตัว
86
นะครับ อยู่ประมาณ
5 6 1 8 5
ไม่ใช่เหยียบติ อืม
อันนี้2ตัวหมุน1ครั้งนะพยายามหาซื้อลอตเตอรี่จ้ะ เดี๋ยวก็บนก็ว่ากันน่าจะอยู่ในกลุ่มนี้ละ ต้นค้นเจออยู่ประมาณนี้ก่อน
อืม
นะครับตัวไหนเด่นก็ว่าไปเด่น ตรงที่ท้องฟ้าก็น่าจะเป็นท้องฟ้าน่าจะเด่นอยู่ประมาณนึง ท้องฟ้าอยู่บนแต่เวลาหวยออกมามันอยู่ข้างล่างอยู่ประมาณนี้นะ
ครับ
ปูเด่น ก็จะเด่น ก้ามปูกับฟ้าหรือเปล่าหรือปูจะขึ้นน่าจะอยู่บนหรือเปล่าแบบนี้นะปูแปดน่าจะอยู่บนหรือเปล่าอยู่ประมาณนี้นะมีเขา นะครับ อ๋ออะไรขาปูหายไปข้างหนึ่งใช่ใช่ ปูจะมีอยู่ 8ขาหายคือเขาเป็นการเขาเรียกว่า
ขาปูหาย
มุมมองว่าปูมา2ตัวเบิ้ลหน้าหรือเปล่างวดนี้
แน่ไม่แน่เด้สิ
อ๋อครับ
เบิ้ลหน้านะ
น่าจะมาเบิ้ลเนาะ
ตามสไตล์เบิ้ลหน้าก่อน แล้วก็จะโชว์เล็กน้อยโชว์น้อยให้ว่าขาปูทำไมเขาถึงไม่ให้ครบ นั่นแหละจะเป็นตัวเลขอยู่ประมาณนั้นตัวถัดมาคืออะไรแบบนี้
อืม
ถ้าออกเบิ้ลหน้าผมว่าน่าจะง่าย น่าจะอยู่ในอาจารย์แม่อยู่ นะครับถ้าออกเบิ้ลหน้าง่ายมาก แต่ถ้าออกเป็น3ตัวก็ถือว่าไม่ยากนะกลุ่มนี้ถ้าเขาออกไม่หลอกนะผมว่าน่าจะเต็มเต็มนะ
อืมครับ
พอไปได้ พอได้ลุ้นอยู่วันนี้
พอได้ลุ้นงวดนี้
ถ้าเบื้องต้นผมให้2ตัวมัน1ครั้งคือ มีอยู่แค่4เลขอ่ะ มีแค่4เลขนะถูกตัวหนึ่งก็ถือว่าบุญนะ
อืมครับ
ไม่ได้ให้เยอะให้แค่นี้เฉพาะ2ตัวหมุนหนึ่งครั้งไปหน้าเดียวเลย หรือใครจะกลับกันแล้วแต่ผมไม่รู้
สอง สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
ไปหน้าเดียว
ไปหน้าเดียวครับลุงป๋อง
หรือใครจะกลับกันแล้วแต่
อืม
ส่วนตัวผมไม่ต้องไปหน้าเดียวเลย แต่มันก็เคยโดนเนาะวันนั้นก็ผมให้28มาออก82เนาะ
ครับ
<laughs> มันก็เคยพลาดมาอยู่
เออ
ก็อยู่ประมาณนี้ก็ คือทุกอย่างมันเป็น ไม่ใช่การคำนวณแต่มันเป็นการค้นหาความเป็นไปได้นะครับถามว่า เปอร์เซ็นต์จะสูงจะต่ำมันก็อยู่กับจังหวะที่เราจะหาว่าเจอไหมหรืออยู่ประมาณนี้ นะครับ ผมก็นั่งคิดไปหลายวันอยู่แล้วแต่เมื่อคืนก็โอเคก็ น่าจะมีเขานะ
ครับ
น่าจะมีเขาอยู่หรอกนะครับอยู่ประมาณนี้ สวัสดีจ้าช่องสุรินทร์ทีวีนะครับ ที่ผมก็ให้ไปแล้วปล่อยตั้งแต่วันแรก จนคนชะล่าใจว่าจะออกหรือไม่ออกเนาะแบบนี้นะ คือปล่อยแล้วก็ปล่อยเลยนะถูกก็คือถูกไม่ถูกแล้วก็หาใหม่ประมาณนี้เนาะ นะครับ ไอ้ซาเบียแม่เนอะ บางคนยังไม่เห็น ตัวเลขที่ให้ครับหาซื้อลอตเตอรี่ก็อยู่ประมาณนี้ก่อน3ตัวถ้าเป็นบุญช่วยเราจะคงหาเจอนะครับ เดี๋ยวจะแก้โจทย์ครับคุณอะไรนี่297583จะมาไหมเดี๋ยวผมจะแก้โจทย์ให้จากตัวนี้ คิดว่าพอ
หันมาทางนี้อีกนิดนึงครับ
2ตัวหมุน1ครั้งผมไม่ห่วงแล้วนะครับอยู่ประมาณนี้
มี86
เลข4ตัวถูกตัวหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้แล้วจ้ะอยู่ประมาณนี้
65 61 85
ก็มีสี่ตัว
ครับ ถือว่าไปง่ายแล้วล่ะ นะครับ
ตัวที่เด็ดที่เด็ด
ไม่รู้เด็ดไม่เด็ดแต่ว่า
เด็ดหมดเด็ดหมด
<laughs> เด็ดหมดเด็ดหมด <laughs> ที่เด็ด
คือเราให้น้อยอ่ะ
เออมันน้อยมันน้อยตัวด้วย
แล้วก็บอกว่าเป็นโซน2ตัวหมุน1ครั้งด้วยแล้วก็หน้าเดียวด้วย
อืมครับ
4ตัวถือว่าน้อยนะบางคนซื้อเป็น10อ่ะ
10เลยสี่อรหันต์เลย
คือถ้าถูกก็ถือแรกนะ
<laughs>
อยากเห็นบันไดผมอยาก ขอเก็บไว้ก่อนบันได เอาแบบนี้ก็มั้งบันไดงวดนี้สำหรับเลขล่างผม จะชี้หรือเปล่าไม่อยากชี้นะผมอยากปล่อยให้ออกก่อนเพราะว่าเราหวังผลไปงวดหน้าด้วย บันไดสำหรับเลขล่างผมยังไม่คิดเดี๋ยวผมกำลังหาบันไดเลขบนก่อน ถ้ามันพ่วงใส่เลขล่างด้วยก็น่าจะเป็นสิ่งดีนะครับ แต่บันไดเลขล่างโดยตรงผมยังไม่นี้ผมขอดูก่อนดูลาดเราก่อนว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ามันเข้าหมายถึงวันหน้าเราก็จะมีหวังอยู่ประมาณนี้ นะครับขอเวลาสักนิดก่อนหาบันได3ตัวบนให้ได้ก่อน ไฮไลท์มันจะอยู่ที่3ตัวบนนะครับ ประมาณนี้
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง เอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แมน ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะ ย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสียงโศกลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ขายก็รอรอได้อเจ้าค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ
น่าน สาธุสาธุ
ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง